ถามเรื่องหน้าจอเครื่องเสียงภายในของ Toyota Honda แล้วก็แบรนด์อื่นนะครับพวกรุ่น
ครับ
global model ในบางรุ่นเช่น Corolla Corolla Cross Honda HR-V หรือ Vezel
ครับ
จะไม่ได้ให้หน้าจอที่เหมือนกับตลาดอื่นนะครับ อเมริกาญี่ปุ่น แต่ก็มีบางรุ่นที่ให้มา เช่น Civic Camry Accord
อืม อืม
อยากทราบว่าทำไมในประเทศเราถึงเลือกใช้เครื่องเสียงที่ดูเป็นอีกเกรดหนึ่งไม่เหมือนต่างประเทศนะครับ
อืม
จะไปเปลี่ยนข้างนอกก็ยากเนื่องจากมีระบบอื่นๆ ที่มัน integrate เข้าในจอติดโรงงานเช่นไฮบริดแล้วก็มีโอกาสในอนาคตที่เราจะได้ของเหมือนกับประเทศในอเมริกาหรือญี่ปุ่นไหมครับ
ครับ
กรุณาฟังเรื่องนี้ให้ดีๆ
ยังไงสิ
อุปกรณ์หาอะไรก็ตามในประเทศนี้ ที่มีการรับหรือส่งคลื่นสัญญาณในรูปแบบใด ๆ ก็ตาม จะต้องขออนุญาตกับหน่วยงานกสทช.ก่อนเท่านั้น
จบข่าว
ใช่
คลื่นบางอย่างถ้ามันไปตรงกับคลื่นที่ใช้ในราชการหรือคลื่นทางทหาร เอามาใช้ในประเทศไทยไม่ได้ครับ
ใช่
และไอ้วิทยุที่คุณเห็นบางตัวนั้น มันอาจจะดูสวยในเมืองนอก แต่บางตัวมันอาจจะใช้คลื่นแบบนั้นมา
เออ
ก็เป็นไปได้
อืม อืม
เออ
และวิทยุที่ใช้ในเมืองไทยปัจจุบันนี้คือวิทยุที่อาจจะผ่านมาตรฐาน แล้วก็ที่สำคัญคือไม่ได้ไปใช้คลื่นที่เป็นแบบเดียวกันกับที่รัฐบาลเราไม่โอเค
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นมันเลยยังคงถูกใช้ต่อได้
เออ
อืม
แล้วต้นทุนในการที่จะไปขออนุญาตไปอะไรพวกนี้มันเสียเวลาเยอะ
โอ้ โอ้
มันวุ่นวาย
โอ้
ไอ้นี่เจอมาแล้ว
โอ้วุ่นวายครับวุ่นวายครับมัน
เป็นไงเป็นไง
ไอ้วันเจอมา
เออ
จะเอารถคันหนึงมาขายเนี่ย
แล้ว
อืม
โอ้ไปเหอะหลายองค์กรอ่ะ
ไปคุยแล้วแบบเหนื่อยนะ
วิทยุคุณเป็นยังไงเสาสัญญาณคุณเป็นยังไงเรดาร์คุณ
อืม
คลื่นความถี่เท่าไหร่ยังไงคุณภาพกงเกียร์คุณยังไงวัสดุคุณยังไงเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมไหมนู่นนี่นั่นแบตเตอรี่คุณมีคุณภาพผ่านมาตรฐานไหมโอ้โหเงย
อืม นึกภาพเวลาคุณไปติดต่องานราชการเนี่ย
เออ เออแล้วก็แล้วราชการอ่ะ
ประมาณนั้น
เออ
ราชการบ้านเรา
นั่นแหละพูดแค่นั้นเลยพอแล้ว
เออ นะ
เข้าใจแล้วเนาะ
อืม
เออ